สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแบ่งปันโยคะสำหรับคนเป็นไทรอยด์นะคะ ท่าแรกคือท่าปลาค่ะ แอนอกไว้ให้สุดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกยาวนะคะ แล้วค้างไว้ 1-3 วินาทีค่ะ ท่าที่2นะคะ ท่าคันไถค่ะ ยกขาขึ้น ข้ามศีรษะไปนะคะ มือวางแนบลำตัว หรือเอามือช่วยดันก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาว ท่านี้จะทำให้เลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณส่วนคอ ส่วนไทรอยด์ กระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ให้ทำงานดีขึ้น ท่าที่3คือท่ายืนด้วยไหล่นะคะ ท่านี้ยกขาขึ้น ให้ขาตั้งตรง เอามือยันตรงสะโพกไว้ หายใจเข้าออกลึกยาว ค้างท่าไว้ 1-3 วินาทีเช่นกันค่ะ